ครับสวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมจะพามาดูเครื่อง Honda G150 นะครับ ก็คืออาการของเครื่องก็คือ พอไปใช้งานจริง จะใช้ได้ประมาณสัก10 นาทีจะมีอาการดับนะครับวันนี้มันจะมาเช็คดูว่า เครื่องมิเกิดจากปัญหาตัวไหนดู ผมจะลองมาล้างคาบูดูว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่า มันจะมีอาการเหมือนกับน้ำมันลงไม่สม่ำเสมอ นะครับ เพราะว่าเครื่องอันนี้ เอาทิ้งไว้ได้ประมาณปีกว่านะครับ ยังไม่ได้เอาไปใช้งานพอ ถึงฤดูกาลก็ออกไปสูบแต่ว่ามันใช้งานไม่ได้นะครับ ก็เลยลูกค้าเอามาให้ช่างเช็คดูก่อนว่ามันเป็นอะไร นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาถอดคาบูว่า มันเกิดจากปัญหาตัวไหนนะครับ จะล้างคาบูดูก่อน แล้วก็จะสตาร์ทดูว่า มันสตาร์ทติดไหม เพราะว่าเจ้าของเขาบอกว่า เครื่องมันสตาร์ทติดยาก นะครับ สตาร์ทติดยากแล้วก็เลยเอามาให้ดูก่อน เดี๋ยวผม ล้างคาบูหรือว่าทำเสร็จแล้วจะลองเอาไป test ให้ดูว่ามันใช้งานจริงแล้วมันใช้ได้ไหม มันเป็นอย่างที่ลูกค้าเขาว่าหรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า มันเกิดจากตัวไหนกันแน่นะครับ เดี๋ยวจะพามาล้างคาบูดู ครับ มาถอดคาบูเลยนะครับ นะครับ ดูเหมือนจะมีน้ำมันออกมาในปากคาบูนะครับ เนี่ย มาดูจะมีน้ำมันออกมาในปากคาบูนะครับ จะเยิ้มๆหน่อย ครับเดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะครับ ครับ ตอนประกอบสังเกตดูเข็มน้ำมันตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าจะสังเกตดูริมๆมันจะเป็นรอย ถ้าเกิดเป็นรอยก็จะการเปลี่ยนนะครับ หรือไม่ก็ใช้ หาวิธีการ ทำให้มัน ปิดเปิดให้มันสมบูรณ์กักน้ำมันได้นะครับ อันนี้ก็โอเคดีอยู่ ประกอบนะครับ ตั้งอากาศรอบครึ่ง หมุนเข้าไปสุด แล้วก็หมุนออกมารอบครึ่ง ตามมาตรฐานนะครับ ครับก็ประกอบคาบูแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองกันดูว่ามันเป็นยังไง ใส่นี่เข้าไป พี่มนต์เอาสายสตาร์ทมาให้หน่อยนะ ตรงหนูนั่งเหรอลูก สายสีแดงแดงกับเก่าอ่ะนู่นนู่นฝั่งซ้ายมือ เห็นไหม สีแดงแดงอ่ะ อ้าว มาสตาร์ทดูจะติดไหม ถ้าติดก็ถือว่าโอเค ครับก็ติดแล้วครับผม คลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับ